คุณพ่อเร็วๆสิคะคุณพ่อ คุณพ่อเปิดประตูให้หนูสิคะเร็วๆเข้ามาในห้องเร็วๆหน่อยค่ะ หนูรออยู่ค่ะ คุณพ่อคะคุณพ่อ เร็วๆค่ะคุณพ่อ พี่เอสเม่กับน้องเอ็ดเวิร์ดก็รออยู่นะคะ เห็นไหม พี่เอสเม่ นี่เฝ้าอยู่ค่ะ น้องเอ็ดเวิร์ดก็เฝ้าอยู่คุณพ่อเร็วๆหน่อย นี่คุณพ่อ คุณพ่อเข้ามาทำอะไรอะคะ อืม มาทำความสะอาดพื้นให้หนูเหรอคะ เดี๋ยวหนูขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนนะคะ พี่เอ็ดเม่
คุณพ่อคะ เดี๋ยวคุณพ่อทำความสะอาดเสร็จแล้วคุณพ่อปล่อยหนูไปวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ
พี่เอ็ดเม่น่ะจะออกข้างนอกอีกแล้วเห็นไหมล่ะคุณพ่อ หนูก็เฝ้าอยู่ที่ในห้องนี้ละค่ะ หนูจะเฝ้ารออยู่บนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อทำความสะอาดเสร็จแล้วคุณพ่อ ให้หนูลงไปข้างล่างนะคะ นี่นี่หนูลงไปแล้วค่ะ หนูลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ลงไปดูสิ เสร็จแล้วยัง หนูกินกันเลอะเทอะใช่ไหมคะ คุณพ่อเลยเข้ามาทำความสะอาดให้อะค่ะ
หนูแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูออกไปวิ่งเล่นข้างนอก เนื้อตัวจะได้สะอาดสะอาดนะคะคุณพ่อ
หนูก็ขึ้นมารอข้างบนก่อนนะคะ คุณพ่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูวิ่งลงไปนะคะ นี่ เสร็จแล้วยังอ่ะคะคุณพ่อ นี่นี่นี่หนูยังยังมองมองอยู่ลงมาได้แล้วใช่ไหมคะ หนูลงมาแล้วนะคะ นี่หนูลงมารอที่เดิมของหนูเลย คุณพ่อคะคุณพ่อคะ คุณพ่อทำอะไรอ่ะคะ อ๋อ มาเติมน้ำให้พวกหนูเหรอคะ พี่เอ็ดมี่ พี่เอ็ดมี่ไม่ออกข้างนอกเหรอวันเนี้ย
ที่แต่งเนื้อแต่งตัวก่อนเมื่อกี้รับประทานอาหารไปมันคาวน่ะ แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จแล้วน่ะพี่เขารอคุณพ่ออยู่เดี๋ยวคุณพ่อออกไปข้างนอกแล้วพี่จะออกไปด้วยนะ พี่บอกคุณพ่อแล้วว่าเดี๋ยวให้พี่ออกไปข้างนอกนะ คุณพ่อบอกว่ารอคุณพ่อทำความสะอาดเสร็จก่อนนะคะ
หนูขึ้นไปบนบ้านดีกว่า หนูไปดูจิ้งจก อืมหนูก็วิ่งลงมาเลย มาหาคุณแม่ดีกว่า คุณแม่คุณแม่ เอาใจหนูหน่อยสิคุณแม่ นะ คุณแม่ หนูนั่งรอตรงนี้ได้ไหมอะคะ หนูรอดูอยู่ว่า นี่แมลงมันวิ่งอยู่เนี่ย หนูรอดูอยู่มันวิ่งไปไหน หนูจะคอยจับมันคุณแม่ อืม หนูจับมันไม่ถึงน่ะ เพราะว่าหนูตัวเตี้ยน่ะ ขาหนูสั้น หนูจะทำยังไงดีอะคะคุณแม่
เดี๋ยวพี่อาสาจับให้น้องอลิส พี่ขายาวเห็นรูปร่างพี่ไหมล่ะ รูปร่างพี่ ขายาวแล้วก็ตัวก็คล่องแคล่วว่องไวนะ พี่จับแมลงได้หลายตัวแล้วนะ นี่นี่พี่มาดูแทนน้องนะ พี่ดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจับมาให้นะน้องนะ น้องรออยู่ก่อนนะน้องนะมันอยู่ตรงไหนนะ เมื่อกี้มันบินอยู่นี่นา หายไปไหนแล้วเนี่ย บินอยู่ตรงไหนอะคะ น้องอลิส มันไปไหนแล้วน้อง มาช่วยพี่หาหน่อยสิ ไหนอะอยู่ตรงไหนอะเร็วๆเข้ามาหากับพี่เร็ว
หนูขอกินน้ำก่อนค่ะ หนูหิวน้ำนะคะ หนูกินน้ำก่อนพี่เอ็ดเม่เดี๋ยวหนูไปหาให้นะ นี่น้องเอ็ดเวิร์ดมาเข้าใกล้พี่ทำไมอีก เดี๋ยวพี่ตกเอานะ
งั้นพี่ขึ้นมาดูข้างบนพังๆนะน้องอลิสนะ เมื่อกี้น้องอลิสก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ดูนิดนึงว่ามันอยู่ตรงไหน นี่พี่ลงมาข้างล่างแล้ว นี่พี่ไปดูที่น้องอลิสไปดูเมื่อกี้อะค่ะ เออ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างบนอาจจะเห็นมันนะ ข้างบนวิวทิวทัศน์กว้างกว่าข้างล่าง อาจจะมองมันนะคะ เห็นมันไกลๆ เดี๋ยวเห็นมันแล้วพี่จะเอาลงมาให้น้องอลิสนะคะ พี่สองคนหาอะไรกันครับ ให้ผมช่วยหาไหมครับ ผมหาแมลงได้นะครับ วันก่อนผมหาได้ตัวหนึ่งครับ ผมก็ตบมันเลย ตบมันลงมา แล้วมันก็เสียชีวิต ผมก็จัดการมันซะเลย พี่เอ็ดมี่กับพี่อลิสเห็นไหมครับ วันก่อนผมหาแมลงมาได้ตัวหนึ่ง ให้ผมช่วยหาไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นผมมากินอาหารดีกว่า ก่อนที่จะไปหาแมลงนะ เออ กินเสร็จแล้วก็ไปหาแมลงกันดีกว่า พี่อลิสบอกมาสิคะ เมื่อกี้แมลงมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะไปหาตัวแมลงมาให้พี่อลิสนะครับ เออ มันอยู่ตรงไหนนะ หาไม่เจอเลย เจอแต่พี่อลิสเนี่ยนอนอยู่ตัวหนึ่ง นอนแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ผมไปเข้าใกล้พี่อลิสได้ไหมครับ พี่อลิสครับ
คุณแม่คุณแม่ น้องเอ็ดเวิร์ดจะมาเข้าใกล้หนูอีกแล้ว อย่าให้น้องเอ็ดเวิร์ดมาเข้าใกล้หนูนะ หนูตบเอานะ บอกเขาด้วยนะคุณแม่คุณแม่ หนูนอนให้คุณแม่เอาใจหนูดีกว่า หนูน่ารักไหมคะ หนูนอนพับขาหน้าสองข้างเลยนะคะ คุณแม่มาลูบหัวหนูสิคะ ลูบหัวหนูดีๆนะคะ อย่าลูบแรงนะ เดี๋ยวลูบแรงแล้วหนูจะจัดการอะไรเอาคุณพ่อมาทำอะไรหนูเนี่ย คุณพ่อมาแปรงขนให้หนูเหรอ แปรงดีๆสิ แปรงดีๆ อืม คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอย่าทำหนูแรงนะ เดี๋ยวทำหนูแรงหนูก็จัดการเอานะคะ เออดีค่ะอย่างนั้นนะคะ ดีค่ะดีค่ะ หนูชอบค่ะหนูชอบ นี่คุณแม่ คุณแม่ลูบหัวให้หนูนะ คุณแม่ อย่าเอามือมาจกพุงหนูนะ ระวังตัวไว้ให้ดีๆนะคะ คุณแม่คะ ระวังตัวไว้นะ หนูสบายจังสบายจังอู้ หนูนั่งน่ารักไหมคะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ มาหยอกหนูสิคะ มาหยอกหนูเลย หนูนอนให้แม่มาหยอกหนูอยู่นะ หนูนอนรออยู่นะคะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ หนูน่ารักไหมอ่ะหืมคุณแม่ ว่าไงอะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดน่ะ ไปจับแมลงให้หนูได้หรือยังน่ะ เห็นน้องบอกว่าน้องจะช่วยจับแมลงน่ะ น้องไปหาได้ยังน่ะ น้องไม่เห็นมาบอกพี่เลย ไหนล่ะแมลงที่น้องจะจับอ่ะ อืม ไหนอ่ะเอามาอวดพี่สิ นอนให้แม่หยอกหนูดีกว่า หนูน่ารักไหมอะคะคุณแม่ หนูนอนท่านี้น่ารักไหมอะ หนูนอนให้แม่เอาใจหนูนะ นี่คุณแม่เกาคางเกาพุงเลย เกาพุงหนูเลยคุณแม่ แต่คุณแม่มาเกาเกาพุงหนูเมื่อไหร่ หนูจะจัดการคุณแม่เลย แล้วน้องเอ็ดเวิร์ดน่ะ บอกคุณแม่แล้วยังอ่ะว่าน้องเอ็ดเวิร์ดไปจับแมลงให้หนูน่ะ หนูก็รออยู่เนี่ย เมื่อไหร่น้องจะจับมาให้หนูได้ล่ะ เอามาอวดหนูหน่อยสิ อวดคุณแม่ด้วย อืมคุณพ่อก็ทำความสะอาดอยู่ข้างหลังหนูนั่นน่ะ หนูก็นั่งรออยู่นะคุณแม่ คุณพ่อจะทำความสะอาดเสร็จเมื่อไหร่อาจจะได้มาเล่นกับหนู หนูก็รอรอรออยู่ คุณพ่อคุณพ่อ ทำความสะอาดใกล้เสร็จแล้วยังคะคุณพ่อ เป็นไงคะ คุณพ่อทำความสะอาดตรงนั้นแล้วยัง หนูมาเฝ้ารอที่เดิมของหนูนะ หนูดูแมลงมันน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละ หนูดูมันทุกวันเลย น่าจะอยู่ข้างนอกนะที่หนูเห็นไม่น่าจะอยู่ข้างในนะ หนูก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้ามาเนี่ย นี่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 นั่นนั่นนั่นมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ คุณแม่คุณแม่ นี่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 มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ เดี๋ยวหนูจับมันได้เลยเดี๋ยวหนูจะจับมันเลยไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้น จับทั้งทั้งที่นั่งอยู่นี่แหละคุณแม่รอดูนะคุณแม่ เดี๋ยวหนูรอมันก่อนรอมันก่อน น้องเอ็ดเวิร์ด น้องเอ็ดเวิร์ด จับแมลงให้พี่ได้หรือยังล่ะ ฮะ จับให้พี่ได้หรือยังที่น้องเอ็ดเวิร์ดว่าจะไปจับให้พี่น่ะ น้องเอ็ดเวิร์ดขี้โม้ บอกจะจับแมลงให้พี่ ก็ยังจับไม่ได้เลยนะ ขี้โม้จริงๆเลย อืม บอกว่าวันก่อนจับได้ตัวหนึ่งแมลงเข้ามาในห้อง น้องก็กระโดดจับแล้วก็จัดการมันเลย ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้วมานั่งดู เอ่อ จอสี่เหลี่ยมดีกว่าเอ๊ะทำไมจอสี่เหลี่ยม หน้าคุ้นๆล่ะ ฮะเหมือนพี่เอ็ดเม่เลยเนี่ยคุณแม่ น่ะเหมือนน้องเอ็ดเวิร์ดด้วย และสองคนนี้ไปอยู่ในจอสี่เหลี่ยมได้ยังไงอ่ะคุณแม่ มีหนูไหมคะ คุณแม่ นี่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  มีหนูด้วยนี่ ทำไมพวกหนูสามตัวถึงไปอยู่ในจอสี่เหลี่ยมได้ล่ะคะคุณแม่ คุณแม่คะนี่ คุณแม่คะคุณแม่คะ นั่นพี่เอ็ดเม่นี่พี่เอ็ดเม่ไปเฝ้าประตูอยู่ในจอสี่เหลี่ยมได้ยังไงอะคะ นี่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 พี่เอ็ดเม่ไปไหนไปไหน ฮะ น้องเอ็ดเวิร์ดด้วย น้องเอ็ดเวิร์ด พี่เอ็ดเม่มาเฝ้าประตูอีกแล้ว ทำไมสองตัวนี้ไปอยู่ในจอได้ล่ะ หนูด้วยหนูด้วย ไปอยู่ในจอได้ยังไงล่ะเนี่ย ขี้เกียจดูแล้วว่า หนูพักสายตาก่อนดีกว่านะ อืม
คุณแม่คะคุณแม่ แมลงน่าจะอยู่แถวนี้นะหนูว่านะ เดี๋ยวหนูเมียงเมียงมองมองก่อนนะมันอยู่ตรงไหน หนูอาจจะจับไปให้น้องอลิสก็ได้นะคะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะหาให้น้องนะเดี๋ยวหนูดูก่อนหนูหนูก่อน อืมคุณแม่คะคุณแม่ มันบินอยู่ข้างนอกนะคะคุณแม่ ที่เราจับไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกนะคะ มันบินอยู่นั่นแหละนุ่นนุ่นนุ่นคุณแม่คุณแม่เห็นไหมมันบินอยู่แถวโน้นเนาะ นุ่นนุ่นนุ่นมันบินอยู่ นู่นมันเกาะแล้วมันเกาะแล้วมันเกาะแล้ว ผมขอพักก่อนนะครับ ผมพักแบบยาวๆครับ พักแบบนอนยาวๆ เอาขาเหยียดไปข้างหน้า เอาขาเหยียดไปข้างหลังครับ ท่านอนท่านี้ผมถนัดที่สุดเลยครับ ผมชอบนอนท่านี้ครับ อืม เห็นไหมล่ะครับ ท่านอนของผมนะครับ ผมนอนท่านี้แล้วผมว่าสบายมากมากเลย ผมก็เหยียดแข้งเหยียดขา ยืดหลัง ยืดให้มันสบายสบาย ยืดเส้นยืดสายครับ ผมชอบท่านี้มากที่สุดเลยครับ เวลากลางคืนผมก็นอนท่านี้แหละครับ แม่ครับ ผมค่อยไปหาแมลงอีกนะครับ ผมว่ามันหาไม่เจอแล้วล่ะคุณแม่ มันอยู่ข้างนอกนะ ผมก็เลยจับมันไม่ได้นะครับคุณแม่ พี่อลิสอะไม่ต้องหาแล้วนะ มันอยู่ข้างนอกอะครับ พักเสร็จแล้วไปกินอาหารดีกว่า กินน้ำด้วย หิวน้ำแล้วครับ เออ พักอยู่ในห้องไม่รู้จะทำอะไรครับ วันๆก็มีแต่กินกับนอนนะครับ วิ่งเล่นนิดหน่อยอะครับ ผมว่าอยู่ในห้องเนี่ยมันก็ดีนะครับ ปลอดภัยดีครับ ไม่ต้องไปวิ่งไปเล่นซุกซนที่ไหน แล้วก็คอยระมัดระวังสัตว์ร้ายหรือใครมาทำร้ายครับ ผมนอนต่อดีกว่านะครับ โอ้ดูผมเหยียดแข้งเลยครับ เหยียดขาหลังสองขาสิครับ ถ้าผมน่ารักไหมครับ ผมนะครับ นี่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 ผมเห็น ผมเห็นมาแล้ว ผมเห็นมาแล้ว นี่นี่มันบินอยู่ข้างนอก นี่นี่นี่คุณแม่มันอยู่ตรงโน้นน่ะ อยู่บนเพดานน่ะ มันบินไปก็บินมา บินไปก็บินมา ผมรู้แล้วว่า ว่าตัวอะไร มันเป็นแมลงสาบนั่นเองคุณแม่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจิ้งจกอ่ะ มันเกาะอยู่บนเพดานนะครับคุณแม่ ผมกลับมานอนต่อครับ แต่ผมเปลี่ยนท่านอนนะครับ ผมก็นอนหงายนะครับคุณแม่ ท่านี้ก็เป็นท่าที่สบายของผมครับ ผมก็ชอบนอนทั้งนอนหงายแล้วก็นอนคว่ำครับ ว่าไงอ่ะครับคุณแม่ครับ
มาดูหนูบ้างสิคะคุณแม่ ไปเล่นกับน้องเอ็ดเวิร์ดนานแล้วนะ กลับมาสนใจหนูบ้างสิคะ หนูงอแงนะคุณแม่ไม่มาสนใจหนู เห็นท่าหนูนอนไหมล่ะ หนูนอนให้คุณแม่มาเอาใจหนูนะ หนูก็ฉีกแข้งฉีกขานะ แต่คุณแม่บอกหนูว่าอย่านอนท่านี้ เป็นผู้หญิงต้องนอนเรียบร้อยเรียบร้อย แต่หนูอ่ะจะนอนท่านี้ หนูนอนให้ท่า หนูนอนให้ท่าคุณแม่ มาเอาใจหนู คุณแม่ไม่สนใจหนู คุณแม่ไปยุ่งกับน้องเอ็ดเวิร์ด ไปคุยกับน้องเอ็ดเวิร์ด แล้วไม่มาสนใจหนู หนูงอแง หนูงอนแล้วนะ นี่ไม่ต้องมาต้องตัวหนูเลย หนูงอนแล้วแหละ คุณแม่น่ะ คุณแม่น่ะ เอาใจน้องเอ็ดเวิร์ด ไม่มาคุยกับหนู ไม่สนใจหนู หนูงง งงแง หนูโกรธคุณแม่แล้ว คุณแม่อะ หนูโกรธคุณแม่แล้วนะ คุณแม่ไม่ต้องมาเข้าใกล้หนูเลย หนูงอนแล้ว ไม่ต้องเลยคุณแม่ คุณแม่เอามือออกไปเลย ไม่ต้องมาเข้าใกล้หนูเลย คุณแม่ ไม่ต้องมาสนใจหนูเลย เอามือออกไปเดี๋ยวนี้คุณแม่ เดี๋ยวหนูตะปบคุณแม่เอานะ หนูไม่พอใจนะ หนูงอนอยู่นะ อย่ามายุ่งกับหนูตอนนี้หนูอารมณ์ไม่ดี หนูหงุดหงิด หนูหงุดหงิดมากเลย ถึงจะเป็นคุณแม่ก็เถอะ คุณแม่ก็ระวังให้ดีนะ ระวังหนูตะปบเอานะ นี่ ดูสิ หนูเตรียมตะปบอยู่เนี่ย เห็นไหมล่ะ อืมหนูนอนเหมือนน้องเอ็ดเวิร์ดไหมล่ะ เมื่อกี้น้องเอ็ดเวิร์ดก็นอนท่านี้ หนูก็นอนท่าเดียวกับน้องเอ็ดเวิร์ดเลย คุณแม่คุณแม่ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ คุณแม่ไม่สนใจหนู หนูนอนดีกว่า ดูสิ หนูก็เรียกร้องความสนใจอยู่ตั้งนานหนึ่ง คุณแม่ก็ไม่สนใจหนู หนูก็นอนดีกว่า ไม่สนใจเหมือนกัน ไม่ต้องมาสนใจหนูเลย หนูนอนแล้วนะ อืม
โอ้ จะให้คุณแม่เอาใจเหรอคะคุณลูก คุณแม่มาเอาใจแล้วค่ะ นี่คุณแม่ลูบหัว ลูบหัวนวดตัว ลูบคางให้หนูนะ อย่างงอแงนะคะ อย่างงอนแม่นะคะ ดีกันนะ ดีกันนะคะ อืม ดีกับคุณแม่นะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ไม่สบายใจหรอก หนูโกรธคุณแม่นะคะ
มาเล่นกันดีกว่าพวกเรา คุณแม่เอานกมาให้เล่นแล้ว นี่มาเล่นกันดีกว่า เล่นอย่างสนุกสนุกเลย เดี๋ยวหนูจะคาบนกตัวนี้ให้ได้เลย คุณแม่ คุณแม่วางนกให้ดีๆนะ อย่าเอานกหนีไปอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหนูจะจัดการนกตัวนี้ให้ได้เลยค่ะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ นี่หนูจะจับมันได้แล้วหนูจับได้แล้วหนูจับได้แล้ว คุณแม่อย่าเอาไปสิคะคุณแม่ คุณแม่เอาไป เอามาใกล้ๆหนูสิ คุณแม่น่ะ คุณแม่อย่าเอาไปข้างล่างสิคะ อย่าเอาไปข้างบนสิคะ หนูอ่ะโอ้หนูจับได้แล้วหนูจับได้แล้วเห็นไหมหนูยืนได้ด้วย หนูยืนได้ด้วย หนูยืนจับมันได้ด้วยเฮ้ยคุณแม่คุณแม่โอ้ ดูพี่เอสเม่มองหนูสิ พี่เอสเม่จะเล่นด้วยเหรอ พี่เอสเม่น่ะ เดี๋ยวค่อยเล่นก่อนให้หนูเล่นก่อนนะพี่เอสเม่นะ นี่นี่คุณแม่คุณแม่ น้องเอ็ดเบิร์ดเล่นอยู่ คุณแม่ น้องเอ็ดเบิร์ดลงมาเล่นด้วยเลย หนูก็ให้น้องเล่นนะ
อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อี พี หน้าจะนำความน่ารักของน้องๆนะคะ น้องอลิสของเรานะคะ น้องแอดเวิร์ดนะคะ แล้วก็น้องเอสเม่มาให้ดูความน่ารักของน้องๆกันอีกนะคะ น้องๆสามตัวก็อยู่กันแบบพี่น้องค่ะ มีทะเลาะกันบ้าง มีรักใคร่กันบ้างนะคะ ตามประสาพี่น้องที่อยู่ห้องเดียวกันนะคะ ก็เปรียบเสมือนคนนะคะ เวลาคนเราเนี่ยนะคะ เป็นพี่เป็นน้องนะคะ อยู่ใกล้กันทุกวันก็มีทะเลาะกันแย่งของเล่นกันนะคะ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ